คำว่าโลกจะแตกมันมาพร้อมสถิติและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ใช่
มันเกิดขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าคุณหันไปมองมันหรือยัง ในเมื่อมัน stable มันอยู่ได้อยู่แล้วทำไมเราถึงจะต้องมาใช้ความพยายามตั้งเยอะในการทำให้มัน sustainability ด้วยอะ
เพราะว่ามันยังไม่ stable ไงเรารู้ว่าโลกนี้มันไม่ stable กลุ่มหนึ่งบอกว่าต้อง use resource wisely ต้อง mitigate นะลด impact ที่มันจะเกิดขึ้นนะต้อง recycling นะต้อง upcycling นะต้องเปลี่ยน behavior นะมาสอนเด็กๆกันนะต้องถือถุงผ้านี่คือมุมมอง sustainability เพราะเชื่อว่าจะกลับไปถูกไหมฮะ แล้วแทนที่บอกว่า education ที่เกี่ยวกับ behavioral change เราจะพูดว่า education ในแนว resiliency คือต้อง innovate คุณต้อง innovate solution ใหม่ๆเพราะ solution เดิมๆที่มุมมอง sustainability มันแก้ไม่ได้แล้ว ก็เลยจะเกิดเช่นถ้าน้ำท่วม 6 เดือนต่อปีในกรุงเทพเราจะไม่มีคุยกันแล้วนะว่า จะสร้างบ้านยังไงดีที่ให้ประหยัดน้ำให้มันอยู่ได้นู่นเราจะคิดหรือว่าต้อง innovate หนทางใหม่ให้อยู่ได้บนน้ำ6 เดือน
ถ้ามีคนมาบอกว่ามองโลกในแง่ร้ายมากเกินไปหรือเปล่า มันไม่ถึงจุดนั้นหรอก
ผมก็จะบอกว่าสถิติตอนนี้บอกว่า natural disaster จาก climate change เนี่ยเมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยมีมา 290 ครั้งต่อปี ในปี 2020 เนาะห่างกันประมาณ 40 ปีเนี่ยตอนนี้ climate change natural disaster เกิดขึ้นเกือบ 900 ครั้งต่อปี ฉะนั้นทิศทางที่เกิดขึ้นมัน
อืม
3 เท่า เอลอน มัสก์ก็บอกว่าเมืองโลกนี้รักษาไว้ไม่ได้หรอกเพราะมันไปทิศทางที่มันแย่มากๆเราไปอยู่ดาวดวงอื่นกันเถอะนี่คือมุมมองของเขาคือ resilience บิลเกตบอกว่าไม่ โลกนี้เนี่ยยังต้องการการแก้ไข invest เงินมหาศาลในการ innovate แก้ไขปัญหาความยากจนแก้ปัญหา pandemic และสอง school of thought นี้ครับเราเห็นว่ามันเป็นจริงทั้งคู่อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ The Nova Talk EP นี้ EP ที่ 13 แล้วค่ะ ในวันนี้เราจะมาคุยกันว่า Resiliency is not Sustainability หมายความว่ายังไง Sustainability ที่หลายๆคนก็คุ้นหูนะคะ มายาวนาน จับต้นชนปลายไม่ถูกว่า Sustainability นี้หมายความว่ายังไง และยังมีคำใหม่ที่เกิดขึ้นอีกค่ะ Resiliency หรือ Resilience มันหมายถึงอะไร จินเลยได้ไป Google มาค่ะ Google บอกว่า Resilience หมายถึงความยืดหยุ่น Oxford บอกว่า Resilience หมายถึงความสามารถที่จะล้มแล้วก็ลุกกลับขึ้นมาใหม่ได้ มันชักจะเข้าแก๊ปนะคะ แต่ด้วยว่าถ้าเราไม่รู้นะคะ เราก็เลยชวนทุกท่านนะคะ ไปพูดคุยกับผู้รู้ที่จะสามารถตอบคำถามเราได้นะคะ ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.สิงห์ อินทรชูโตนะคะ ท่านเป็นหัวหน้าคณะที่ปรึกษานะคะ ศูนย์วิจัยและนวัตกรรมอย่างยั่งยืนหรือว่า RISC อีกทั้งนะคะ ท่านยังเป็นอาจารย์นะคะ ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภาควิชานวัตกรรมอาคารค่ะ ท่านเป็นผู้ที่จะมาช่วยตอบคำถามไขข้อสงสัยในหลาย ๆ เรื่องของวันนี้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ อยากจะให้อาจารย์สิงห์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าคำว่า sustainability เนี่ยหมายความว่ายังไง
ผมจะไม่เอา definition ที่เขาพูดกันเนาะ
ค่ะ
ผมจะบอกว่า sustainability เนี่ย มีความเชื่อที่ว่า sustainability ก็คือว่าความสมดุลความ stable ที่มันจะ เป็นเรื่องปกติ และทำให้หลาย ๆ generation ในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะอยู่ต่อไปในแบบที่เราอยู่ได้ เพราะมัน stable นี่ความเชื่อของ sustainability
ในเมื่อมัน stable มันอยู่ได้อยู่แล้วทำไมเราถึงจะต้องมาใช้ความพยายามตั้งเยอะในการทำให้มัน sustainability ด้วยอ่ะ
เพราะว่ามันยังไม่ stable ไง เรารู้ว่าโลกนี้มันไม่ stable ใช่ไหมเจอปัญหาเยอะแยะเลย มันไม่ balance มันไม่สมดุล ฉะนั้น sustainability มันเลยยาก ต้องการสร้างความสมดุลระหว่างไอ้
อืม
force ต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งมันยากไหมยากมาก เพราะว่า sustainability ในยุคหนึ่งอ่ะบอกว่ามันคือการ balance ระหว่าง environment กับเศรษฐกิจ แล้วก็กับสังคมใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราบอกว่ามันมีที่เขาคุยบ่อยๆเลยถ้าคุณเก็บต้นไม้เอาไว้ ก็แสดงว่ารายได้คุณลดลง คุณต้องตัดถึงจะมี efficiency สูง ถูกไหมซึ่งนั่นคือยุคหนึ่งที่บอกว่า หาวิธีการทำให้มัน sustainable คือต้อง balance สามส่วนนี้ให้ได้ optimize ให้ได้
อืมเขาเลยต้องมี criteria ออกมาว่าเราจะต้องพิจารณาเรื่องอะไรและ balance เรื่องพวกนั้น
ใช่ใช่
คนก็จะคิดถึงแต่เรื่องเงินแล้วก็ efficiency ของการทำพื้นที่ใช้งาน
ใช่นั้นนี่คือ sustainability บอกว่า norm เนี่ยคือความสมดุลนะ balance stability นี่คือ norm ส่วนresiliency
ค่ะ
บอกว่า chaos is the norm
อ่า
ตรงข้ามกันเลยไหม
ว่ามันต่างกันไปนิดนึง
ความ unpredictable ความไม่แน่นอนเนี่ยมันคือความ norm คือความแน่นอน นี่คือมุมมองของ resilience เพราะเราจะเห็นเลยว่าถ้าเราทำอะไรที่มัน sustainable เราจะมุ่งเน้นไปที่ ไอเดียว่าเราทำให้ efficient ขึ้นนะ เราจะ lower impact นะ เพราะเราเชื่อว่ามันจะกลับไปสู่จุดสมดุลได้ นี่คือความคิดของคนที่มองว่า sustainability คืออะไร แต่ตรงกันข้ามเลย
อ่า
resilience เขาจะบอกว่า เฮ้ย chaos มันคือ norm เพราะฉะนั้นเวลา you บอกว่า ต้อง efficient นะ จะต้อง preserve นะ จะต้องอะไรนะเนี่ยที่มันจะกลับสู่ norm เนี่ยเขาบอกไม่ใช่เพราะอนาคตมันจะไม่กลับไปสู่จุดนั้น ฉะนั้นในมุมมองของ resiliency เนี่ยเราจะต้องเชื่อว่าเราเนี่ย vulnerable to change to chaos ฉะนั้นเราจะไม่ทำเพื่อประหยัดประสิทธิภาพสูงนู่นนี่นั่นเพราะเชื่อว่าจะกลับไปสู่จุดสมดุล เราเชื่อว่ามันจะไม่สมดุล ฉะนั้นมันมีปัญหามากขึ้น you ต้องมี risk management ต้องมี redundancy ซึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึง efficiency นะ การมี redundancy เนี่ยคือถ้า
อืม
system นี้ fail มีอีกระบบหนึ่งรองรับ Sustainability ไม่มีนะครับ Sustainability บอกว่าเนี่ยทำอย่างเงี้ยคุณจะได้ไปสู่ก็คือเช่นใช้ประหยัดพลังงานนู่นนี่นั่น แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะมี disaster มันจะมีchaos เกิดขึ้น มันก็เลยต่างกันในมุมมองเนาะ ในมุมมอง
จริงเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมคะว่าตอนที่เราทำ sustainability เนี่ยเราก็หวังดีแหละแล้วเราคิดว่า โลกเรามันอาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนั้นหลายๆอย่างมันอาจจะอยู่มันอาจจะ control ได้อยู่ในสภาวะที่มันเราจะอยู่แบบเดิมได้แต่ว่าพอเราพัฒนาไปสักระยะมันมีเรื่องโลกร้อนมันมีเรื่อง
ใช่ ใช่
biodiversity สูญหายมันมีเรื่องนู่นนี่นั่น
ใช่
เราก็เลยแบบว่าเอ๊ะน้ำแข็งที่มันละลายมันอาจจะไม่กลับไปมันอาจจะไม่กลับไปเป็นก้อนดังนั้นเนี่ย
ไม่กลับ ได้
ประเทศต่างๆหรือพื้นที่ต่างๆที่มันจะได้รับผลกระทบมันจะอยู่ต่อไปบนพื้นฐานใหม่ condition ใหม่นี้ได้ยังไงมันก็เลยจะต้องมีในเรื่องของ
ถูกต้อง
resiliency มันเราต้องมาคิดทบทวนแล้วว่าหลายๆอย่างมันจะกระทบกับเรายังไงแล้วเราต้อง
ใช่ครับ
ออกแบบวางแผนเพื่อรองรับเรื่องที่มันเปลี่ยนไปแล้วในวันนี้และเรื่องที่มันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วในอนาคตได้ยังไง
ใช่ ใช่
โอ้โห
ง่ายๆเลยแบบมีที่ดินมาใช่ไหมถ้า School of Sustainability บอกว่าจะสร้าง Green Building นะถ้าโซนนี้ จะสร้าง Energy Efficient Building นะจะต้องมีพื้นที่สีเขียวอย่างนู้นอย่างนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมุมมองหนึ่งที่ Sustainability อาจจะไม่ได้เตรียมการเช่นพื้นที่ตรงนี้เนี่ย อาจจะเจอน้ำท่วมขนาดหนักใน50 ปีข้างหน้า ใช้เวลาเรามุมมองของ sustainability เนี่ยเราก็จะไม่มองว่า anticipate ว่าในอนาคตอีก 50 ปีน้ำจะท่วมขนาดนี้เนี่ยจะเตรียมการยังไง นี่คือมุมมอง resiliency ที่ anticipate ว่าน้ำท่วมอีก 50 ปีข้างหน้า แต่ถ้าโปรเจกต์ข้างหน้าเราตอนนี้ครับไม่ได้มีมุมมองของเรื่อง resiliency เนี่ยเราก็จะมองว่าเออนะต้องประหยัดน้ำยังไง เอาน้ำในตึกมาวนใช้กับ landscape ยังไง ประหยัดให้มันอย่าทิ้งน้ำนะ อันนี้จะเป็นมุมมองของ sustainability จะอยู่มุม scope แบบนี้ แต่ถ้าขยาย scope ถึง resiliency ปั๊บจะเริ่มมองเลยว่า เฮ้ย ถ้าน้ำ100 ปีมันมาทุกๆ10 ปีทำยังไง จะไม่ได้มาดูแล้วน้ำวนอยู่ในตึกแล้วมันจะมาลดน้ำต้นไม้ยังไง น้ำที่เหลือจากแอร์กลั่นออกมาจะมาใช้ในสวนในอะไรมันจะไม่ได้มองมุมนั้นแล้วครับ ไม่ได้มองประสิทธิภาพแบบนั้น
คือ sustainability มันก็ยังดีอยู่แหละเพียงแต่ว่า มันไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณควรจะโฟกัส แล้วมันอาจจะไม่ใช่ priority แรก ด้วยซ้ำที่คุณจะทำ
ผมว่านะ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ทราบว่า ในอดีตเนี่ยเราพูดได้เรื่อง sustainability เนี่ยเพราะเราอาจจะเชื่อว่า tipping point ยังมาไม่ถึง เรายังสามารถที่จะทิปกลับไปได้สู่ความสมดุลได้ พอดีในยุคนี้ครับเราเชื่อแล้วว่า tipping point เนี่ยมันเลยไปแล้ว ฉะนั้นการที่เราจะทำ sustainability อย่างเดียวเหรอมันเลยไม่พอ คุณต้องทำให้ sustainability เนี่ย สูงที่สุด green ที่สุด efficient ที่สุดก็จริงขณะเดียวกันเนี่ยเลนส์ต้องกว้างขึ้นว่า ถ้าจากปีนี้เนี่ยมี ความร้อนของหน้าร้อนเนี่ย 42 45 องศา ตั้ง 7 วัน แค่นี้เราก็อ่วมแล้ว ต้นไม้ก็ตาย แอร์ก็พังนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดปีหน้าล่ะ อุณหภูมิแบบนี้ 42หรือ 45 เนี่ย แต่มันเริ่มเป็น 2 เดือนล่ะ อันนี้คือมุมมองของ
อืม
resiliency แล้วนะครับ ไม่ใช่มุมมอง sustainability แล้วนะ
อืม
เพราะมันต้อง anticipate ว่า what hasn't happened yet and will happen เนี่ย AI จะเข้ามาช่วยเราแล้วว่าเป็น predictive analysis ต่างๆ เข้ามาเพื่อช่วยเราแม่นยำขึ้น มันก็เลยต่างกันครับ กลุ่มหนึ่งบอกว่าต้อง use resource wisely ต้อง mitigate นะ ลด impact ที่มันจะเกิดขึ้นนะ ต้อง recycling นะ ต้อง upcycling นะ ต้องเปลี่ยน behavior นะ มาสอนเด็กๆกันนะ ต้องถือถุงผ้า นี่คือมุมมอง sustainability เพราะเชื่อว่าจะกลับไปถูกไหมฮะ แต่ตรงกันข้ามเลยของ resiliency บอกว่าเราต้องลด vulnerability ลดความเสี่ยง ต้อง increase ทั้ง physical ทั้ง social เพิ่ม redundancy เข้าไป เพราะมันอาจจะเกิดขึ้นได้ ต้องมี system feedback เร็วๆ performance ต่างๆ แล้วแทนที่บอกว่า education ที่เกี่ยวกับ behavioral change เราจะพูดว่า education ในแนว resiliency คือต้อง innovate คุณต้อง innovate solution ใหม่ๆ เพราะ solution เดิมๆ ที่มุมมอง sustainability มันแก้ไม่ได้แล้ว ก็เลยจะเกิดเช่นถ้าน้ำท่วม 6 เดือนต่อปีในกรุงเทพ เราจะไม่มีคุยกันแล้วนะว่า จะสร้างบ้านยังไงดีที่ให้ประหยัดน้ำให้มันอยู่ได้นู่นเราจะคิดหรือว่าต้อง innovate หนทางใหม่ ให้อยู่ได้บนน้ำ6 เดือน มุมมองอันหนึงคือ behavioral change ต้องถือถุงผ้านะ ต้องปิดไฟนะ ใช่ไหมครับ เมื่อไม่อยู่แล้ว อีกมุมหนึ่งบอกว่า you have to innovate
อืม
education innovation จะเกิดขึ้น
จินเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมคะมุมมองของ sustainability เขาดูว่ากิโลวัตต์ hour per year ที่คุณใช้ไฟอ่ะ มันเท่าไหร่น้อยลงมาถึงระดับเนี้ยถือว่าใช้ได้ได้มาตรฐานดีเก่งแต่มุมมองของ
อ่า
resiliency ต้องมองว่าเอาละถ้ามันไม่มีไฟล่ะ ถ้าเกิดในอนาคตมันไม่มีไฟใช้ล่ะจากที่ให้ลดน้อยลงมาจนถึงเกณฑ์ที่ยอมรับได้ต้องว่าแล้วเราจะ
อืม ใช่
survive ยังไงผลิต on-site generation ยังไงให้มันเพียงพอในการใช้
ถูกต้องเลย
หรือว่าถ้า sustainability บอกว่าเราต้อง recycle น้ำมาใช้ในโครงการให้เพียงพอนะ ซึ่งถ้าไม่พอก็อาจ add up ได้นิดหน่อย ถ้า recycle กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วถือว่ามันใช้ได้ แต่ว่า resiliency กำลังจะบอกว่าแล้วถ้าคุณไม่มีน้ำล่ะ
ใช่
มันเกิดภัยแล้งล่ะ
ใช่
คุณจะอยู่ยังไง
ใช่
คุณจะทำยังไงเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้น
ถูกต้อง
มันเหมือนจะต้องแทนที่จะมอง year to year หรือว่า day to day กลับกลายเป็นว่าต้องมองว่า 50 ปี 100 ปีข้างหน้า มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเรามีแผนรับมือเรื่องพวกนั้น แล้วหรือยังหรือถ้ามันเกิดแล้วเราจะรับมือมันยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ถูกต้องเลย แล้วที่ฮาที่สุด ก็คือว่าคำว่า sustainability เนี่ย มันยังไม่มีใคร define มันว่าแปลว่าอะไรจริงๆเพราะเราไม่รู้ว่า
อ้าวเหรอคะ
sustainability เนี่ย จริงๆ แล้วมัน sustainable เนี่ย มันเป็นยังไง มันเป็น political discussion ได้ในทุกเวที คนนั้นก็ว่าอย่างนั้น คนนี้ก็ว่าอย่างนี้ถูกไหมมัน poorly define มากๆ sustainability เราไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นน้ำเหลวๆ ประมาณนี้แหละคือ sustainability ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าถึง sustain เรายังไม่เคยไปถึง sustainable development จริงๆเนาะเนี่ยเดียวกัน resilience เนี่ย ก็จะถูกมองว่าแหมมุมมอง you อะ resiliency อะ you ไม่แก้ที่ปัญหาที่ต้นเหตุอะ you แค่รอที่จะแก้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ you ไม่กลับไปแก้ที่ต้นเหตุนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจก็คือว่า sustainability เนี่ยพยายามจะแก้ที่ต้นเหตุ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึง sustainability ยังไง มันไม่รู้จะมันนึกภาพไม่ออกอะนึกภาพเขาลางๆได้เทาๆได้ แต่ภาพชัดๆนึกไม่ออก ทั้งโลกก็ยังเป็นอย่างนี้มา 30 ปี แต่ resiliency เนี่ยก็ถูกด่าเช่นกันว่า you ไม่แก้ที่ต้นเหตุเลยอ่ะ you กะว่า you จะอยู่เลยรอดในสถานการณ์ blah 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 น้ำท่วม urban heat island ที่สูง 45-50 องศาอย่างดูไบตอนนี้เฉียดเฉียด50 องศาเข้าไปแล้วใช่ไหมร้อนมากเลยทำยังไง ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ทำให้สองสกูลนี้ถึงได้ต้องช่วยกัน มุมมองหนึ่งการจะแก้ที่ root cause และเชื่อว่าความสมดุลจะเกิดขึ้นเป็น optimistic view utopia view ส่วน resiliency เนี่ยอีกมุมหนึ่งเลยว่า anticipate ว่า chaos จะเกิดขึ้น จะมี shock เกิดขึ้นอีกเยอะเลย จะมี stress เกิดขึ้นอีกมากมายก่ายกอง เราจะทำยังไง ซึ่งถ้าเราอยากจะอยู่รอดในอนาคต มันต้องมีทั้งสองด้าน ถ้าในอนาคตจะได้ยินคำว่า
อืม
resiliency มากกว่า sustainability จะได้ยินคำว่า adaptation มากกว่า sustainability
ถ้ามีคนมาบอกว่ามองโลกในแง่ร้ายมากเกินไปหรือเปล่ามันไม่ถึงจุดนั้นหรอกอาจารย์สิงห์คิดว่ายังไงคะ
ผมก็จะบอกว่าสถิติตอนนี้บอกว่า natural disaster จาก climate change เนี่ยเมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยมีมา 290 ครั้งต่อปี ในปี 2020 เนาะห่างกันประมาณ 40 ปีเนี่ยตอนนี้ climate change natural disaster เกิดขึ้นเกือบ 900 ครั้งต่อปีฉะนั้นทิศทางที่เกิดขึ้นมัน
อืม
3 เท่า ประเทศไทยไม่เคยมี PM 2.5 เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ตอนนี้เกิด PM 2.5 ทุกปีและนานขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าคนบอกว่า เฮ้ย pessimistic เกินไปหรือเปล่า มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก แต่ตอนนี้ทิศทางมันเป็นอย่างที่เรากำลังคุยกันว่า เราอยู่ในโลกที่มันลำบากขึ้นนะ มันไม่ปูด้วยดอกกุหลาบแน่ๆ ผมไม่ทราบว่าเราจะมี Astro Boy ที่จะมาช่วย save the world ด้วยอะไรหรือเปล่า แม้แต่ตอนนี้ครับ เอลอน มัสก์ก็บอกว่าเมืองโลกนี้รักษาไว้ไม่ได้หรอก เพราะมันไปทิศทางที่มันแย่มากๆ เราไปอยู่ดาวดวงอื่นกันเถอะ นี่คือมุมมองของเขาคือ resilience บิลเกตบอกว่าไม่ โลกนี้เนี่ยยังต้องการการแก้ไข invest เงินมหาศาลในการ innovate แก้ไขปัญหาความยากจน แก้ปัญหา pandemic และสอง school of thought นี้ครับ เราเห็นว่ามันเป็นจริงทั้งคู่อะแต่การมีสองอันนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเออ เราคิดครบอ่ะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราโลกสวยมันไม่ทิศทางนั้นหรอก แต่ Data มันไม่บอกเราอย่างนั้นเลย มันตรงข้ามหมดเลยอ่ะนั้นตอนนี้ครับคือสิ่งที่อย่าง biodiversity loss ตอนนี้นะครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยน่าจะหมด 500 species ต่ออาทิตย์อย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ยังไงล่ะในเมื่อเราค้นพบไม่กี่
อืม
species ต่อปี แต่ว่า loss ทีละ500ต่ออาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็รู้ทิศทางมันไม่ใช่แล้ว เราก็รู้ว่าแต่ก่อนเนี่ยคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยน้อยน้อยกว่าปัจจุบัน เดี๋ยวนี้คนเป็นโรคซึมเศร้าและฆ่าตัวตายสำเร็จสูงขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นตอนนี้ผมว่าถ้าเราดู Data ในทุกๆ segment นะครับ เราจะเห็นแล้วทิศทางเนี่ยมันบอกเราว่านั่นคือทิศทางที่เราต้องเตรียมตัวนะ
ฟังแล้วน่ากลัวมากเลยค่ะแต่มันเป็นเรื่องที่เราต้องตื่นตัวอย่างนี้มากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ แต่มันเป็น opportunity ด้วยนะครับ
คือ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเนี่ยมันจะเป็นทิศทางนี้ มันเลยเกิดธุรกิจใหม่ เช่น carbon capture investment
อืม
อย่างเงี้ยคือเทคโนโลยีที่จะมาช่วยนำไปสู่ ในเชิง resiliency นะ ดูดซับคาร์บอนกลับมา ก็มีบริษัทสตาร์ทอัพที่เติบโตจากการใช้เงิน investment ตรงนี้ถูกต้องไหมครับ มันจะมีเครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ที่เติบโตมหาศาล ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่มี ฉะนั้นในทิศทางโลกที่มันแย่ลงเนี่ย มันมี innovation เกิดขึ้น และก็มีธุรกิจใหม่เกิดขึ้น ควบคู่กันไปด้วย ฉะนั้นผมว่าเราต้องมองว่าเราเนี่ยอยากจะอยู่ในฝั่งที่เป็น victim รับโลกที่มันแย่ลง แล้วรู้ว่าความจริงเป็นอย่างนั้น กับเรารู้ว่าโลกจะแย่ลง แต่มีเทคโนโลยีที่น่าจะ innovate อย่างที่ Resiliency บอกไงว่า it's about innovating
อืม
ผมว่าเราควรจะมองว่าเราอยู่ในฝั่ง innovation
น่ากลัวแต่ว่าจริงคิดว่ามันเป็นหัวข้อเป็นสาระที่ดีที่ว่าอยากจะชวนทุกคนคุยกันมากเลยค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนว่าจริงๆหลายๆคนพอพูดในเรื่องของน้ำท่วมในเรื่องของโลกแตกว่างั้นเถอะถ้าเกิดจะพูดในคำทั่วๆไปก็บอกว่าเฮ้ยโลกกำลังจะแตกมันดูเหมือนเป็นโลกคนมองโลกในแง่ร้ายหรืออะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าโลกจะแตกมันมาพร้อมสถิติและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ใช่
มันเกิดขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าคุณหันไปมองมันหรือยัง
ใช่
แล้วที่เราจะไปมัวแต่ว่า
ใช่
กลัวเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็หนีหายไปจากสังคมมันก็มี opportunity หลายๆอย่างที่ถ้าเรายอมรับว่าโลกมันจะเป็นไปอย่างนั้นแหละแต่เราในฐานะมนุษย์เราจะปรับตัว อยู่กับมันได้ยังไง ก็เลยมีในเรื่องของ
ใช่
resiliency ขึ้นมาว่า โอเค เราไปศึกษานะ ว่าแนวโน้มมันจะเกิดเรื่องนี้งี้ แล้วเราก็มาช่วยกันคิดพัฒนานวัตกรรมต่างๆ เพื่อให้เรามนุษยชาติเรายังคงอยู่กับสภาวะต่างๆ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้
ใช่ครับเราจะ outsmart สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ได้แค่ไหนนะผมว่าถ้าเรามองมุมนั้นนะเราจะช่วยกัน innovate เราจะมี IP intellectual property ใหม่ๆใช่ไหมอย่างตอนนี้สีฟอกอากาศเงี้ยมันก็จำเป็นแล้วจริงๆในอดีตเนี่ยอาจจะไม่มีใครซื้อก็ได้หรือว่าคอนกรีตฟอกอากาศใช่ไหมครับผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเต็มไปหมดเลยฮะอย่างอาชีพที่บอกว่าอะไร carbon footprint calculator carbon footprint ที่จะมา verify อาชีพนี้ไม่มีอนาคตนะ แต่ตอนนี้เขามีอนาคตอันสวยหรูเพราะทุกคนพยายามจะลด carbon footprint เราจะลด emission ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นเช่นกันนะครับซึ่งคนเหล่านี้ก็สร้างรายได้มหาศาลในการช่วยดูแลทั้งสิ่งแวดล้อมด้วย ลดimpact ต่างๆทางอ้อมนะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับบริษัทตัวเองผมว่าตอนนี้ถ้าเรามองว่าผมใช้คำว่าเทรนด์นี้เนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนแปลงมันเป็นเป้านิ่งข้อดีคือมันเป็นเป้านิ่ง มันไม่มีสักกี่อย่างที่เป็นเป้านิ่งแต่เรารู้แหละ climate change คือเป้านิ่ง ทำไมเราไม่ address issue นั้นใช่
มัน change แน่ๆ
นั้นผมคิดว่ามันเป็น amazing แล้วเราก็มีชีวิตกันอยู่ช่วงที่มันต้องการ innovation ในช่วงนี้แล้วเป้าก็แสนจะชัด
ในหัวข้อที่เราคุยกันในเรื่องมองโลกในแง่ร้าย อาจารย์สิงห์มองในแง่ดีมากเลย ในโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น
<laughs>
สิ่งดีๆมันจะมีอยู่ทุกๆที่ เพียงแต่เราต้องมองมันให้เห็นใช่ไหมคะ
อย่าลืมนะผมรันศูนย์วิจัยนะผมต้องเชื่อว่าเรายังสามารถจะ
ก็ใน
innovate แล้วก็สร้าง new technology ที่จะมาแก้ปัญหาทีละอันสองอันไปได้เรื่อยๆ ถ้าเราเชื่ออย่างนี้เนี่ยผมว่าเราจะไม่หยุดในการขุดคุ้ยในการ synthesize ในการบูรณาการข้อมูลแล้วก็สร้าง new solution ครับ
ได้ค่ะอาจารย์สิงห์ก็คำถามที่จินเตรียมมาในวันนี้ก็หมดเท่านี้เลย
ครับ
ตอบได้ครอบคลุมแล้วก็จินว่าที่คุยกันมาเนี่ยเข้าใจง่าย แล้วก็เป็นภาษาที่ทุกคนจะเข้าใจ
ครับ
แล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่อยากจะให้ทุกคนได้ฟังได้ทำความเข้าใจแล้วก็เขาเรียกว่าเริ่มปรับตัวไปด้วยกันนะคะอาจารย์สิงห์
ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะถ้ายังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และจบไปแล้วนะคะกับเรื่องยากๆที่เอามาคุยได้ง่ายและสนุกมากๆเลยค่ะตัวจินเองก็เป็นโอกาสครั้งแรกเลยนะคะที่ได้คุยกับกูรูชั้นนำระดับประเทศที่เอาเรื่องยากๆพวกนี้มาคุยแบบลักษณะเป็นกันเองเพื่อให้ผู้ชมผู้ติดตามของเรามีความเข้าใจและเข้าถึงได้โดยง่ายนะคะก็ถ้าเกิดทุกท่านนะคะอยากจะมีส่วนร่วมความคิดเห็นต่างๆจากคลิปนี้นะคะสามารถแสดงความคิดเห็นได้ตามคอมเมนต์ด้านล่าง Facebook หรือว่า LINE Official ของ The Nova Community ค่ะ The Nova Community ค่ะ ได้จัดงาน The Nova Symposium ขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 กรกฎาคมนี้นะคะ ในงานมี 3 วันค่ะ วันแรกก็จะเรียนเชิญนะคะ ผู้มีส่วนในการกำหนดนโยบาย ผู้บริหารและผู้มีส่วนในการตัดสินใจค่ะ วันที่ 2 นะคะ เราได้เรียนเชิญทุกท่านที่อยากจะเริ่มลงมือทำจริงค่ะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ในงานนะคะ เราจัดเตรียมผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาฟรีตลอดงานเลยค่ะ วันสุดท้ายนะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมโครงการจริงที่ทำสร้างเสร็จแล้วมีผู้เข้าอยู่แล้วจริงค่ะ ว่าผลตอบรับจากการเข้าอยู่หรือการสร้างเสร็จแล้วตามหลักการนี้สามารถทำได้จริงแล้ว แล้วเป็นยังไงนะคะ สุดท้ายนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งดังๆ ชวนเพื่อนมาจอยกับเราได้นะคะ